สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่36นะครับข้อที่1ถึงข้อที่4ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความชั่วร้ายของมนุษย์นะครับเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงและพระวจนะของพระองค์ให้ข้าหลายมีความเข้าใจและเป็นแผนที่สำหรับข้าหลายในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ ขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากจะอ่านนะครับสดุดีบท36ข้อ1ถึง4ได้กล่าวไว้ว่าการละเมิดพูดกับคนอธรรมล้วงลึกเข้ามาในใจของเขาเขาไม่เห็นต้องกลัวพระเจ้าเขาป้อยอตนเองในสายตาของตนว่าไม่มีผู้ใดพบและเกลียดชังความบาปผิดของเขาถ้อยคำจากปากของเขาก็ชั่วร้ายและหลอกลวงเขาหยุดที่จะประพฤติอย่างฉลาดและกระทำความดีเขาปองความชั่วร้ายเมื่อเขาอยู่บนที่นอนของเขาเขาวางตัวในทางที่ไม่ดีและเขาไม่ได้เกลียดชังความชั่วในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงลักษณะของคนชั่ว3ประการด้วยกันจริงๆลักษณะคนชั่วมีมากมายมหาศาลเลยครับแต่จากพระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจถึงลักษณะคนชั่ว3ประการอันที่1ครับความชั่วร้ายของมนุษย์เกิดจากการที่ไม่มีพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าการละเมิดพูดกับคนอธรรมล้วงลึกเข้าไปในใจของเขาว่าไม่เห็นต้องมีพระเจ้าเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้า นั่นคือความคิดของคนชั่วไม่มีต้องมีพระเจ้าและบางคนบอกว่าเห็นบางคนไม่มีพระเจ้าเขาก็ดำเนินชีวิตดีๆแต่แน่นอนครับเมื่อคนเราคิดว่าไม่มีพระเจ้า สิ่งที่จะตามมาอันที่หนึ่งครับก็คือความยโสของเขาเขาอาจจะไม่ไปตบใครไม่อาจไปทำร้ายใครแต่เขาจะเกิดความยโสขึ้นในใจของเขาพระคัมภีร์ในตรงนี้ถ้าเราอ่านในฉบับฮีบรูเราจะรู้ว่าการละเมิดของคนอธรรมพูดในใจข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าคนอธรรมพูดกับตัวเองนะครับแต่พูดกับคนที่เป็นคนของพระเจ้าว่าไม่เห็นมีต้องมีพระเจ้าเลยเพราะอะไรครับเพราะเขามั่นใจในความดีงามของเขาเขามั่นใจในความชอบธรรมของเขาเองเขามีความคิดที่ว่าโลกนี้ฉันอยู่ได้โดยไม่มีพระเจ้าอันที่หนึ่งครับอันที่สองคนชั่วร้ายจะเป็นยังไงครับเขาจะอวดความยิ่งใหญ่ของตนเองมันเป็นเรื่องต่อเนื่องเลยครับเพราะคนคิดว่าตัวเองมีความยิ่งใหญ่เขาก็จะอวดตัวเองไม่ต้องมีพระเจ้าก็มีฉันนี่ไงฉันสามารถจะอวดตัวเองได้ข้อ2บอกว่าเขาป้อยอตนเองในสายตาของตนว่าไม่มีใครพบและเกลียดชังความผิดบาปของเขาในความหมายว่ามีตรงนี้คนอธรรมอวดว่า เขาดีจนมองไม่เห็นความบกพร่องของตัวเอง เขาเลยไม่เกลียดชังตัวเองเขาเลยทะนงตัวเองแล้วบอกว่าพระเจ้าพระองค์ก็มีวันพบความผิดของเขาเพราะเขามั่นใจว่าเขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง น่ากลัวทีเดียวนะครับอันที่3เมื่ออยู่บนที่นอนเขาจะคิดแผนการที่ชั่วร้ายนะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าเขาปองความชั่วเมื่อเขาอยู่บนที่นอน เขาวางตัวในทางที่ไม่ดีและเขาไม่ได้เกลียดชังความชั่วตอนนี้ในข้อ3ข้อ4ทำให้เราเข้าใจว่าวิถีคนอธรรมคือนอกจากเขาจะ พูดยกย่องตัวเองเขาคิดนะฮะในกลางคืนคิดถึงตัวเองเสมอว่าตัวเองนั้น เป็นคนที่เต็มไปด้วยความดีงามและวางแผนชั่วร้ายในชีวิตของเขาเวลาตอนนอนคนเราเวลาตอนที่พักผ่อนนั้นเป็นเวลาที่น่ากลัวพอสมควรนะครับเวลาเราพักผ่อนเราคิดถึงอะไรเราคิดถึงคนอื่นในทางที่บวกหรือคิดถึงเรื่องในทางที่ลบเพราะคนเราเนี่ยสามารถจะตอบสนองหรือวางแผนชั่วก็ตอนเราเงียบๆเลยแหละครับพอตอนเงียบเราสามารถวางแผนชั่วได้มากกว่าปกติใช่ไหมครับตอนเราวุ่นวายเราคิดไม่ค่อยออกว่าจะตอบโต้คนไม่ดียังไงนะครับที่ทำร้ายกับเราจะทำให้มันเจ็บปวดยังไงดังนั้นถ้าเราทำแบบนั้นนะครับเราก็เป็นคนชั่วไม่แตกต่างกันดังนั้นเองคนชั่วไม่มีพระเจ้าคนชั่วอวดความยิ่งใหญ่ของตนเองคนชั่ววางแผนร้ายในใจอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าโปรดอย่าให้เขาหลายเป็นคนที่ไม่มีพระเจ้าหรืออวดความสามารถของตัวเองและวางแผนชั่วร้ายพระองค์เจ้าข้าพระองค์หลายรู้ว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์ไม่ทรงประสงค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดนำพาข้าหลายข้าหลายมีพระเจ้าอยู่ในใจและขออย่าให้ข้าหลายเป็นคนที่ลืมไปว่าพระองค์ประทับอยู่ในชีวิตและจะนำชีวิตของข้าหลายต่อไปอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ